แล้วมีเรื่องไหนที่พี่อเล็กด่าแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงไหม
มีมันมีเรื่องที่ด่าแล้วแบบตอนนี้ยังแค้นใจ
นี่ไง
อะไรอะไรอะไร
อุ้ยยังไงยังไงเนี่ยแหละเนี่ยแหละประกาศมาเลย
อะไรอะไร
เอางี้ผมเคยทุบหมอนอะอยู่กับบ้านอะ
เออ
ช่วงที่พี่ถ่าย Dating Game อะที่พี่มา
อ่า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 
จำได้
เอาโปรโมทคือช่วงนั้นนะพี่ก็คุมอาหารไม่ปาร์ตี้ไม่อะไรเลย ตัวก็ผอมลงหน้าเริ่มตอบอะไรอย่างงี้พี่เล็กก็เจอมาเชี่ยหน้ามึงอะจิ้งเหลน
เออ เออ
มึงแม่งออกมาเจอสังคมมั้งเหอะชีวิตมึงอะ ไม่ balance มึงเข้าใจคำว่า balance ป่ะ
เฮ้ย
ความสุขมึงจะมาจากไหน มึงไม่ balance คำแม่งก้องในหัวพี่ balance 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 สักพักก็เริ่มมาเจออีกรอบ พี่มี Whoop มาใส่เฮ้ยพี่สิ่งเนี้ยมัน control ตัวเองได้ดีมากนะ
เออ
มันบอกค่าต่างๆ การนอน การอะไร เชี่ยมาร์ทมึงแม่งไร้สาระว่ะ มึงเอาให้ตัวเลขเหล่านี้นะ มาชี้วัดความเป็นตัวมึง
เออ
กูไม่เห็นด้วยว่ะ
เวลามึงนอนน้อยมึงตื่นมามึงง่วงไหมมึงเหนื่อยไหมเหนื่อยมึงจะใส่ทำไม
อ่ะ ดูข้อมือเขาตอนนี้ ดูข้อมือเขาตอนนี้ ใส่เหมือนกันไหมใส่เหมือนกัน
ใส่ด้วยกันเฮ้ย
ไม่ แล้วประเด็นคือ ไอ้คืนแรกที่มันซื้อมา มันรู้เลยว่ามันนึกถึงหน้าพี่คนแรกใช่ป่ะ
เพราะมันด่าไว้ใช่ไหม
ใช่มันด่าไว้หนักมาก
โอ้ my god
แล้วมันพิมพ์มาด้วยความรู้สึกผิดอะมาร์ทมาร์ทกูมีอะไรจะบอก กูสั่งซื้อแล้วว่ะ กูสั่งซื้อแล้วว่ะพี่ตอนพี่อ่านนะ พี่เกือบปามือถือทิ้งว่าทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ